อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกมกันบ้างนะครับ เพราะว่าลองเพลย์กันไป สอง วันติดต่อกันแล้วนะ
It's time to start from the beginning.
สำหรับวันนี้เป็นข่าวดีของทางฝั่งเกมวางแผนกลยุทธ์กันบ้างครับเป็นเกมสร้าง
It evolve into something new.
เมืองใครที่ชอบสร้างเมืองบริหารทรัพยากร บริหารเศรษฐกิจก็เตรียมมีเฮได้เลยนะครับ กับ Cities Skyline ทู ที่ จริง
This city has a story.
ข่าวในประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้ออกมานะครับ แต่ว่าผมไปตามสำนักข่าว GameSpot ก็คือสำนักข่าวเกม
Envision a world created by you.
ต่างประเทศเนาะ ก็ล่าสุดก็มี trailer หรือ teaser ออกมาแล้วแบบสั้นๆนะครับ ซึ่งมันก็สั้นจริงๆ ไม่ได้แสดง gameplay หรืออะไร แต่บอกว่าเกมนี้ครับ มันจะต่างหรือพัฒนาไปในรูปแบบของการพัฒนาเมืองแบบไม่มีข้อจำกัดโดย
Your chance to shape the future.
อิงรูปแบบของการสร้างเมืองที่สมจริงมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ insert trailer หรือ teaser เอาไว้ในคลิปนี้แล้ว
To create
แน่นอนครับว่า City Skyline จะต้องเป็นเกมที่เฉพาะกลุ่มจริงๆนะ
and inspire.
ก็เป็นเกมสร้างเมืองบริหารบ้านเมืองอะไรแบบนี้นะครับ ใครอยากเป็นนายกก็ลอง มาเล่นดูได้มันไม่ใช่แค่ต้องสร้างเมืองอย่างเดียวนะครับ
Expand way up high.
มันต้อง รวมถึง
And bring life to your creations.
ระบบสาธารณูปโภค เศรษฐกิจที่อยู่อาศัยระบบขนส่ง ซึ่งมันเยอะมากๆจริงๆ
New worlds to explore and pursue.
สำหรับผมก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครที่ลองภาคแรกแล้วติดใจเนี่ยก็รอได้เลย เขาบอกว่าเกมนี้จะมาอย่างช้าที่สุดก็ปลายปีนี้นะครับ หรืออาจจะเลยไปต้นปีหน้าถ้ามีการเลื่อนเกิดขึ้นนะครับ ที่จริงเกม City Skyline ก็เป็นเกมที่วางจำหน่ายในปี
You,
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับพี
you are the visionary.
ซีและก็ถูกย้ายไปในคอนโซลอย่าง Nintendo Switch ได้รับบทวิจารณ์ค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
You are the creator.
เป็นบทที่ถูกเขียนโดยนายกเทศมนตรีในชีวิตจริงด้วยนะครับ
Make cities.
ให้คะแนนไป แปด เต็ม สิบ ด้วยกัน มันก็ไม่น่าจะแปลกแต่อย่างใดนะครับ ถ้าได้รางวัลนี้นะ แล้วก็เกมภาค สอง นี้นะครับ ก็จะเปิดตัวในฝั่งของ พี ซี Xbox Series
To create and inspire.
PlayStation ห้า และเกมนี้ก็จะลงให้กับ Xbox Pass ด้วยนะครับ ใครที่มี Xbox Pass อยู่แล้วก็
Expand way up high.
ไปลองเล่นก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะหลายจิกะไบต์ อยู่นะครับ
And bring life to your creations.
กินพื้นที่เยอะเหมือนกันนะ ก็ข่าวสารของเรามีอัปเดตวันนี้แต่เพียงเท่านี้แหละครับ
New worlds to explore and pursue.
เป็น สั้นๆเนาะ ก็ตามคลิปมันก็ไม่ได้ยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเกมอะไร หรือเราจะมาลองเพลย์เกมอะไรให้ดูกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ